สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้ของผมกลุ่มพลังงานเนี่ยก็จะมี2 paper นะครับ paper แรกเนี่ยเป็นเรื่องของสรุปคาดการณ์งบ quarter 3นะครับกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นบทวิเคราะห์ earning result ตัวของ GPSC นะครับตัวแรกก่อนเนี่ยเป็นกลุ่มพลังงานนะครับ quarter 3เนี่ยผมทำสรุปคาดการณ์งบนะครับก็ภาพรวมนะครับ13 บริษัทที่เรา cover อยู่ อันนี้ไม่รวมโรงไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็คาดกำไรสุทธิ quarter 3 รวมๆกันนะครับอยู่ที่ 79,000 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 80% Q on Q 79% year on year นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่ากลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเป็นกลุ่มที่เด่นสุดใน quarter 3นะครับส่วนพลังงานต้นน้ำเนี่ยก็ยังประคองตัวในระดับที่สูงนะครับธุรกิจปลายน้ำอย่างพวกปั๊มน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับโดยหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของ stock gain ของ OR เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับส่วนฝั่งของปิโตรเคมีเนี่ยถึงแม้ว่า spread ปิโตรเคมีจะลดลง Q on Q year on year นะครับแต่ถ้าเกิดดูกำไรของกลุ่มเนี้ยก็ภาพรวมยังเห็นการฟื้นตัวได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการ บูรณาการสายการผลิตปิโตรเคมีร่วมกับธุรกิจโรงกลั่นนะครับตรงนี้ทำให้เขาได้ประโยชน์จากการพุ่งขึ้นของค่าการกลั่น แล้วก็มี stock gain เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวม quarter 3ถือว่างบค่อนข้างใช้ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเติบโต QQ year year แทบทุกตัวนะครับส่วน Outlook quarter 4เนี่ยผมมองว่าสถานการณ์ท้าทายมากขึ้นนะครับก็เรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีสัญญาณเปราะบางนะครับตัวของ supply น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น Q on Q นะครับขณะที่ demand เนี่ยก็อาจจะชะลอลงตามฤดูกาลแล้วก็ปิโตรเคมีเนี่ยยังคงภาพ over supply เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น Q4 เนี่ยผมมองทิศทางกำไรเนี่ย คงจะเติบโต YOY จากฐานต่ำนะครับเพราะว่าไตรมาส 4 ปีที่แล้วมี stock loss ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดดู Q on Q เนี่ยผมคิดว่าผลประกอบการน่าจะชะลอตัวลง Q on Q นะครับ ส่วนเรื่องของการลงทุนนะครับก็ด้วยปัจจัยมหภาคที่มีความไม่แน่นอนนะครับและการเติบโตใน quarter 4เนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องจาก quarter 3เพราะฉะนั้นก็เน้นการลงทุนแบบรอบสั้นเป็นหลักนะครับก็มองว่าหุ้นกลุ่ม Oil Play ต้นน้ำแบบปตท.สผ.เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในช่วง 1-2 เดือนข้างหน้านะครับส่วนการลงทุนหุ้นกลุ่มโรงกลั่นกับปั๊มน้ำมันเนี่ยก็แนะนำเพียงเก็งกำไรงบ quarter 3แบบสั้นๆเท่านั้นนะครับส่วนปิโตรเคมีเนี่ยยังมองเหมือนเดิมว่ายังไม่ต้องรีบเข้าลงทุนนะครับช่วงนี้ที่ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดใครมีกำไรก็อาจจะพิจารณา take profit ทำรอบนะครับอันนี้คือ paper กลุ่มพลังงานนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น earning result ของตัว GPSC นะครับก็ประกาศงบ quarter 3 ออกมาเนี่ย net profit อยู่ที่ 1,800 ล้านบาทนะครับถือว่าดีกว่าที่เราและตลาดคาดการเอาไว้ที่ระดับ 1,500 ล้านเนี่ยราวๆ 20% นะครับสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็มาจากตัว gross margin เนี่ยดีกว่าคาดนะครับภาพรวมเนี่ยงบไตรมาส 3 ถือว่าแข็งแกร่งนะครับทำระดับสูงสุดในรอบ 7 ไตรมาสก็ Q on Q เนี่ยปรับตัวขึ้น 479% นะครับส่วน YOY ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 441% นะครับประเด็นหลักเลยก็คือธุรกิจโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยฟื้นตัวนะครับจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่ปรับตัวลดลงนะครับโรงไฟฟ้า Go Gecko 1เนี่ยก็มีแผน shutdown ที่น้อยลงและโรงไฟฟ้า Go Energy Phase 5เนี่ยก็กลับมาผลิตตามปกติแล้วนะครับส่วนแบ่งกำไรจากไซยบุรีเพิ่มขึ้นนะครับตามปริมาณน้ำเรื่องของปัจจัยฤดูกาลนะครับ ส่วน earning quarter 4เนี่ยผมมองว่ากำไรอาจจะชะลอตัวลง Q on Q นะครับตามฤดูกาลแล้วก็มีเรื่องของผลกระทบนโยบายค่าไฟเนี่ยเต็มไตรมาสนะครับแต่เชื่อว่ายังเห็นการเติบโต YOY ได้อยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยมองกำไร quarter 4 ระดับ 600-800 ล้านบาทนะครับ9 เดือนเนี่ยคิดเป็น 89% ของคาดการณ์เอาทั้งปีละนะครับเพราะฉะนั้น earning ที่เราทำไว้ปีนี้ 3,600 ล้านบาทเนี่ยยังไม่มีdownside นะครับในเชิงของ valuation ราคาหุ้นตรงเนี้ยถึงแม้จะ rebound มาระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดู PE เนี่ยก็ PE 17 เท่านะครับ P book 1.1 เท่า ถือว่ามี discount จากค่าเฉลี่ย 10 ปีเนี่ย 1.2 ถึง 1.3 SD นะครับถือว่าไม่แพง เพราะฉะนั้นทางพื้นฐานเนี่ยผมก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเหมาะสม 57 บาท ก็มองว่าหุ้นน่าจะตอบรับเชิงบวกจากงบ quarter 3ที่ออกมาดีกว่าคาด แล้วก็ตัวของ bond yield เนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ พร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ